มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกัน ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมนัสโนนุชกรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนมูลนิธิ Miracle of Life เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานตามโครงการหนึ่งใจเดียวกันให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติทุกข์ยากเดือดร้อนและครอบครัวยากจนจำนวนห้าร้อยชุดที่หอประชุมโรงเรียนหนองบัวโจดดงลิงตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยผู้แทนพระองค์พร้อมหัวหน้าส่วนราชการได้ถวายสิ่งของพระราชทานแด่พระสงฆ์จำนวนสิบรูปและมอบให้แก่พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวนสี่ร้อยเก้าสิบครอบครัวนำมาซึ่งความปลาบปลื้มแก่ราษฎรชาวตำบลเจ้าท่าโดยทั่วหน้านะครับทั้งนี้พื้นที่ตำบลเจ้าท่าประสบภัยพิบัติทุกข์ยากเดือดร้อนและครอบครัวยากจนจากปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำปัญหาขาดแคลนแหล่งกักเก็บน้ำทำให้เกิดอุทกภัยในฤดูฝนและเกิดปัญหาภัยแล้งอยู่เป็นประจำเนื่องจากขาดแคลนแหล่งน้ำขนาดใหญ่ครับ